สวัสดีจ้า สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ ตอนนี้แม่เพนก็อยู่ที่หน้าบ้านนะคะ ตอนเช้าของวันที่สองนะคะ วันที่สองกรกฎาคมสองห้าหกหกเนาะค่ะ เอฟ ซี เป็นจังใดนะคะ ผู้ใดถูกนะคะเมื่อวานนี้เนาะ ทั้งฮานอยทั้งรัฐบาลไทยขอเสียงนะคะเนาะ ส่วนสายด่วนจากกทมเมื่อวานนี้เนาะ ได้ห้ามาตัวเดียวเนาะก็คือห้าห้าบนเนาะ เพ่นบ่ได้บอกในกลุ่มว่าหามาบนตัวเดียวเนาะค่ะ ขอโทษหลายๆเนาะ เพิ่นให้หาบนตัวเดียวเนาะค่ะเมื่อวานนี้เนาะค่ะ เอฟ ซี เพ่นละบ่ได้บอก เพ่นละบอกว่าแค่หามาตัวเดียวเนาะ เพ่นบ่ได้บอกว่าห้าบนเนาะ เพิ่นให้ให้หาบนค่ะเนาะบ่ได้ว่าให้บนล่างได้ เพิ่นให้หาบนอย่างเดียวเนาะ เพ่นบ่ได้บอกค่ะ ตื่นเช้ามา น้ำฝนล้างรถให้น้าพหัส <laughs> อ่าสิได้ติบบ่เนาะมื้อนี้นะคือล้างรถงามแท้น่ะ เดี๋ยวสิบอกหน้า เดี๋ยวสิบอกหน้าเคยให้ติบเนาะ ล้างรถให้ตื่นเช้ามื้อนี้แบบนี้อ๋อตื่นเช้ามาก็ล้างรถให้เพิ่นจั่งซี้ตั่ว เพิ่นจั่งสิมีติปให้ <laughs> เห็นนะหน้าฝนย้ายมาแล้วค่ะย้ายมาแต่กรุงเทพแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ คลิปนี้ก็จะเอาแนวทางฮานอยของอาจารย์ไสวแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีตาปากน้ำโพเนาะมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องเด้อค่ะ สบายดีไหมเท่า
สบายดี เอฟ ซี
<laughs> ไปเสมาเป็นอันเด้อไปอยู่กรุงเทพ
พยายาม อยู่กรุงเทพนำลูกสาวอยู่บนได้เกือบเดือนนึง
เอ้าก็เอาลงแน่มือหั่นสิว่าอีหยังกะเดะกะดอสบายดีแล้วก็เอาลงบ่แม่นพระเด้นี่ <laughs> สบายดีแล้วย่ออยู่หั่นเนาะบ่แม่นพระเจ้าเด้นี่เนาะบ่แม่น <laughs> อยู่นำน้องสาวสบายดีบ่
สบาย
แม่นบ่
มีแต่กินกับนอนอยู่ในห้องบ่ได้ออกนอก
อืมสบายโพดเนาะ
สบายโพด
บ่อยากกลับบ้านเทื่อ
อยากกลับโอ้
อยู่กรุงเทพบ่คืออยู่เพีย
บ่
บ่คือ
ทำปีมีหมู่หลายไม่ได้ออกไป
อยู่พี่มีหมู่หลาย
วัดไปว่าไปบุญไปทานไปสบายญาติน้ำ
อยู่ ได้ไปวัดอยู่นี่ อยู่พุ่นบ่ได้ไป
ที่พุ่นบ่ได้ไปวัด
บ่รู้จักละเนาะทางมันหลายทางเนาะ เอ้า ต้นกล้าหนิงทำงานเสร็จหรือยัง ยังยังยัง
วันที่
<laughs>
เอฟ ซี แม่ลูกวันที่ เอฟ ซีแม่
เฮ็ดดีๆลูกเฮ็ดดี เอาปั้นเด้อลูกอย่าสู่เฮ็ดเปียกหลายอย่าสู่ใส่หลายเออเช็ดให้มันครอบเก่งเก่งเดี๋ยวแจกทิปทำงานเก่งๆนะ สิ้นเดือนแจกทิปสิ้นเดือนก่อนนะ ค่อยแจกทิปนะ <laughs> สิ้นเดือนแล้วนะวันนี้วันที่สองแล้วนะ <laughs>
นี่ดีใจอ่ะมาฮอดปุ๊บมันพอดีดังพระไปวัด
เพิ่นดีใจนะเพิ่นมาฮอด
ล้างถ้วยล้างบวง
เพิ่นเพิ่นอยากมาเนาะเพิ่นดีใจเพิ่นว่าสิได้พายายไปต่อพาสปอร์ตอยู่เนาะเพราะว่าของเพิ่นสิเบิดมื้ออื่นแล้ว เดี๋ยวค่ะมาเบิ่งตัวเลขนำกันก่อนค่ะ เอฟ ซี ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบเนาะค่ะแนวทางฮานอยเนาะของสามอาจารย์เนาะค่ะก็คืออาจารย์ไสวผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ ตาปากน้ำโพเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพชรและน้องคำแพงด้วยเด้อค่ะเนาะ ช่องนี้เป็นช่องน้อยๆต้องการกำลังใจจาก เอฟ ซี มากมายเลยค่ะเนาะ นี่ค่ะ เอฟ ซี มาเบิ่งตัวเลขของ เบิ่งตัวเลขของเมื่อวานนี้กันก่อนเนาะค่ะนี่ค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีให้มาเนาะวิ่งลูด สามกับสองเนาะค่ะวิ่งลูดสามกับสองเข้าที่สามเนาะ ตัววิ่งตัวลูดเข้าที่สามค่ะเข้าตัวเดียวเนาะวันเมื่อวานเนาะ ส่วนของอาจารย์ไสวเนาะค่ะ ให้ห้ากับสี่เนาะค่ะ มาสี่เนาะค่ะ นี่ค่ะตัวประกบบอก เอฟ ซี อยู่ตลอดเนาะของเพิ่นจะชอบมาด้วยกันเนาะนี่สามเก้าสามศูนย์ศูนย์สามเนาะค่ะ เอฟ ซี ส่วนเลขฝันบอเข่าเนาะค่ะ ส่วนของตาปากน้ำโพเนาะค่ะ นอยพิเศษให้มาเจ็ดกับศูนย์เนาะมาที่ศูนย์แต่ว่าจับคู่บ่เข่าเนาะค่ะ เอฟ ซี จับคู่บ่เข่าส่วน น้อยปกติเพิ่นให้หกกับเก้าเนาะค่ะมาหกแต่ก็จับคู่บ่เข่าเนาะค่ะนี่ น้อย วี ไอ พี ให้ห้ากับแปดจับคู่บ่เข่า ตัววิ่งตัวรูดกับบ่มาเนาะเพราะว่าแปดมาที่ น้อยปกติหนึ่งแปดเนาะค่ะนี่เพิ่นให้หนึ่งแปดน้อย วี ไอ พี เนาะค่ะไปออกน้อยปกติเนาะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ตามนี้ค่ะ ส่วน นี่ค่ะ เอฟ ซี รัฐบาลไทยเนาะของตาปากน้ำโพเนาะค่ะนี่ เพิ่นให้มาสี่คู่เนาะค่ะล่างแต่ว่าบ่เข้าเนาะเก้าหนึ่งเก้ากับหัวเนาะ เพิ่นให้มาเนาะ เก้ากับหัวเป็นหนึ่งหกเนาะค่ะ เพิ่นให้เก้าหนึ่งมันออกเออหนึ่งหกเนาะ ส่วนของอาจารย์ไสวเนาะนี่ค่ะเพิ่นให้มาสองกับสามเนาะค่ะ ตัววิ่งตัวรูดเพิ่นมาหาเนาะหาบนเนาะค่ะ เอฟ ซี เพิ่นให้บนล่างได้นี่ นี่ค่ะ เลขที่มักเลขที่ชอบจะบ่ค่อยมานี่ค่ะ เข่าของเพิ่นตัวจับคู่เข่าเนาะค่ะ เพิ่นให้มาสองห้าสองแปดสองเก้าเนาะตัวอันเต็มเพิ่นเนาะแต่ว่ามือเลขออกเพิ่นมามักเพิ่นมาเน้นให้สองห้านี่หลายเนาะสองห้าสองแปดนี่หลายเนาะแต่มันออกตัวรองพี่ค่ะห้าศูนย์พี่เนาะแต่ว่าซื้อบ่ค่อยบ่ได้เนาะค่ะ เอฟ ซี ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเมื่อวานนี้ซื้อบ่ได้เนาะค่ะ ของอาจารย์ไสวเนาะมีห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองเนาะ มีหกคู่แค่นี้เองเนาะ ของเพิ่นเข้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าเนาะค่ะ เพิ่นให้หลายมือแล้วเนาะค่ะ เอฟ ซี แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ซื้อตามเพิ่นเพิ่นก็เพิ่นซื้อแต่ซื้อบ่ได้เนาะบ่แม่นซื้อบ่ซื้อตามเมื่อวานนี้ซื้อบ่ได้ค่ะ เอฟ ซี มันจ่ายครึ่งหนึ่งก็เลยบ่ซื้อค่ะเนาะโกงเนาะค่ะ เจ้ามือโกงเฮาเนาะค่ะเฮาจ่ายเต็มให้เพิ่นเพิ่นจ่ายครึ่งหนึ่งให้เฮาเนาะค่ะ นี่ค่ะ เสียดายแฮงเนาะผู้ใดก็เสียดายเนาะเมื่อวานนี้เนาะห้าศูนย์ศูนย์ห้าซื้อบ่ได้ค่ะ เดี๋ยวงวดหน้าตามให้ใหม่นะคะ ของอาจารย์ไสวเนาะเลขสูตรเพิ่นค่ะนี่ เอามาเบิ่งของมื้อนี้กันเลยค่ะ นี่ค่ะ เอาแก้มือใหม่เนาะของผู้ใดเข้าแน่บ่เข้าแน่เนาะมื้อนี้เพิ่นจับคู่มาให้พร้อมเนาะค่ะ เอฟ ซี ของอาจารย์ไสวเนาะเพิ่นว่าลองจับคู่ให้เบิ่งเนาะค่ะ ว่าจะเข้าบ่เนาะนี่ค่ะ แนวทางฮานอยวิ่งรูดของอาจารย์ไสวโอ้ยเว้าขอโทษหลายๆของอาจารย์ไสวเนาะบนล่างค่ะ ให้มาแปดกับเจ็ดเนาะค่ะ ให้มาแปดกับเจ็ดส่วนตัวประกบก็มีเจ็ดสองเจ็ดสองสามห้าเก้าเนาะค่ะเพิ่นจับคู่ให้มาค่ะแปดสองแปดสามแปดเจ็ดแปดแปดเนาะเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดค่ะ เอฟ ซี มีแปดคู่เนาะค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นมักตัวนี้ค่ะ เพิ่นเลยเอามาให้ เอฟ ซี เบิ่งว่า เอฟ ซี มักนำบ่เนาะเพิ่นว่าเพิ่นมักถ้ามักก็ตามบ่มักก็ผ่านได้เนาะเพิ่นให้มาเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะนี่ค่ะ เพิ่นมักที่แปดสองแปดเนาะเลขสามตัวเนาะค่ะแปดหนึ่งแปดกับแปดสองแปดเนาะค่ะไอ้สองเลขสามตัวมีสองคู่เนาะค่ะ แต่อยู่นี่บ่มีหนึ่งแปดเนาะตัวจับคู่ของเพิ่นบ่มีหนึ่งแปดแต่ว่าตัดเลนเอาเด้อค่ะ เอฟ ซี เพื่อมันมาอีกเนาะเมื่อวานนี้ก็มาหนึ่งแปดเนาะค่ะฮานอยจะชอบออกตามกันเนาะค่ะนี่ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ แนวทางฮานอยเนาะของอาจารย์ไสวค่ะ ได้แล้วเนาะมาต่อของ ผู้ใหญ่ใจดีค่ะ นี่ค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีมาให้มาวันนี้เนาะวิ่งบนล่างค่ะ ให้ศูนย์กับเก้าค่ะ เอฟ ซี ให้ศูนย์กับเก้าเนาะค่ะนะคะบนล่างเด้อค่ะ ของเพิ่นก็เข้าดีอยู่เนาะผู้ใดสายวิ่งสายลูดอย่าพลาดเนาะค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ได้ของผู้ใหญ่ใจดีแล้วค่ะ มาต่อของตาปากน้ำโพกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ตาปากน้ำโพวันนี้วันที่สองนะคะ ให้มา นอยพิเศษวิ่งรูดศูนย์กับสามนะคะรูดศูนย์กับสามเนาะ จับคู่ให้ศูนย์ห้าศูนย์แปดแล้วก็สามห้าสามแปดเนาะค่ะ ส่วนนอยปกติค่ะรูดเจ็ดกับศูนย์เนาะค่ะ จับคู่ให้เจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งศูนย์แปดแล้วก็ศูนย์หนึ่งเนาะค่ะ ส่วนนอย วี ไอ พี รูดแปดกับหนึ่งค่ะ เอฟ ซี รูดแปดกับหนึ่งค่ะแปดศูนย์แปดสามหนึ่งศูนย์หนึ่งสามเนาะค่ะ นี่ค่ะแนวทางฮานอยเนาะของตาปากน้ำโพค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะเพิ่นให้มาน้อยพิเศษเนาะ รูดศูนย์กับสามจับคู่ศูนย์ห้าศูนย์แปดสามห้าสามแปด น้อยปกติรูดเจ็ดกับศูนย์เนาะจับคู่เจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งศูนย์แปดศูนย์หนึ่งค่ะ น้อย วี ไอ พี รูดแปดกับหนึ่งค่ะ จับคู่แปดศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสามเนาะค่ะ แปดศูนย์แปดสามเนาะค่ะเว้าผิดค่ะ แล้วก็หนึ่งศูนย์หนึ่งสามค่ะ มาแคปหน้าจอเอานำกันเนาะค่ะสามอาจารย์ค่ะ ไป เทียบเทียนใส่กันเอาไปเลือกเล่นตัดเล่นกันเนาะค่ะ เอฟ ซี ว่าสามอาจารย์มาตัวใดตรงกันแน่เนาะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ แนวทางฮานอยของอาจารย์ไสวของผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ตาปากน้ำโพเนาะค่ะ นี่ค่ะผู้ใดมักผู้ใดชอบ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เนาะ ผู้ใดถูกนะคะเมื่อวานนี่ยกมือขึ้นเด้อค่ะ ขอเสียงแน่เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ไสวให้ผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ตาปากน้ำโพด้วยนะคะ ตามนี้เนาะคะ เอาได้ตัวเลขไปแล้วก็ขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องค่ะเฮงเฮงรวยรวยปังปังๆ ไปด้วยกันค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคโชคหมานหมานนะคะ สุขภาพแข็งแรงเนาะ ไปทางใดมาทางใดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า